ครับ
แล้ววันนี้ <laughs> ตาพี่แอนไม่ได้ทำนะคะทั้งหน้าทำแค่จมูก ไม่เคยได้ฉีดฟิลเลอร์เติมอะไรเลยด้วยซ้ำ ตานี่พ่อกับแม่ให้มาเด้ รออุดหนุนเลย คนอ้วน ใส่ใหญ่ๆให้แม่ซื้อน้ำในเด้อจ้า จริงๆหนูเป็นคนมัก ซื้อเสื้อผ้า ไม่ได้สักคิ้วค่ะ โชคดีจริงๆที่ตาโต รีวิวรองเท้า3คู่รองเท้าหยกซื้อมาให้หลาน ก็เลยเอามาแกล้ง ได้เลยค่ะ จะนอนแล้วนะทุกคน คือ ตาจะปิด เดี๋ยวพี่บอยพักผ่อนด้วยนะคะ สักหน่อยก็หลับ บอยไปไหนคะซ้อเอา แกเป็นคน อยู่ง่ายนะกินง่ายหลับง่าย ใจง่ายอุ้ย วันที่21น้องแอนกับน้องบอยทำไมไม่ตรงกัน มันก็ไม่ได้ตรงกันเสมอมา
21พี่อยู่ไหน
21เราอยู่นี่ด้วยล่ะ ที่บอกว่าเรามีงานด้วยกัน
ถ่าย ไม่เสี่ยงโชคแล้วก็งานเทศกาลลานเบียร์
ไม่
อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ตัวเองอยู่ไหนเดี๋ยวนะ
เขาก็อยู่ ชลบุรี
กับชลบุรี
เป็นคนอ้วนแต่มักใส่แบบที่พี่แอนใส่ตอนนี้ล่ะ แอนเป็นคนแบบว่าใส่อิหยัง ชอบเป็นคนใส่เดรส อรดีเมลอน
สวัสดีครับผม
ค่ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวแอนส่ง location ให้ตองก่อน
เดือนใดครับ
นะคะ ค่ะ
อ๋อเดือนนี้เต็มครับผม